กลับมาอยู่กับเกม Groundhog Harvest ครับ หรือชื่อไทยว่ากระรอกน้อยกอยใจนะครับ <laughs> เปิดมาก็เลือกจำนวนเงินที่ bet มาเลยครับ เราเล่นสูตร 20 บาทครับช่วงนี้ครับ ถือว่าเป็นขาขึ้นนะ และเลือกไปเลยครับ นี่ครับ80 โลครับ กดเลยฮะ เกมนี้ก็จะต่างจากเกมอื่นนะครับ ก็จะมีตัวตุ่นนะฮะ ถือวายวิ่งไปมานะครับ มันไปอยู่ใกล้กับผลไม้ตรงไหนที่เกาะกลุ่มกัน แบบ3ชิ้น4ชิ้นขึ้นนะครับ ก็จะทำคอมโบแล้วก็จะกินพื้นที่นั้นให้เป็นเงินรางวัลออกมานะครับ อันนี้คือลุ้นหาตัวเมียครับ อีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็นวายนะครับ นี่ฮะนะก็ได้วายมา ต้องได้อีกตัวหนึ่งครับ ไม่ออก ไป หาผู้กันต่อ นี่ไม่แล้วครับ ถ้าได้ผู้หญิงอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะได้วายครับ ซึ่งมาให้ลุ้นบ่อยมาก แต่ก็ไม่เคยออกเลยฮัลโหลนะฮะ นี่ครับ วิ่งไปตรงนี้ครับ ข้าวโพด และวิ่งต่อไป โอ้ไม่มา วิ่งต่อไป มันน่ารักดีอ่ะ นี่เบ่งกล้าม นี่เบ่งกล้ามโชว์ ได้มา26 บาท เบ่งกล้ามโชว์ นี่ครับองุ่น ได้องุ่นนะ หาตัวเมียก่อน มาแล้วครับ ตัวเมียเอามาอีกหนึ่งครับ กินตรงนี้ไป ขยับไปหน่อยนึง ขออีกหนึ่งตัวครับ จะได้วายน่าจะไม่มาอยู่แล้ว ไม่เป็นไร คอมโบต่อเนื่อง มาให้ลุ้นครับ มาให้เสียวครับ ดึกดึกดึก นี่ เบ่งกล้าม เบ่งกล้าม โอ้โห นึกว่าไอตัวแครอทนี้จะลิงไปด้วยนะ เอามาอีกแล้วครับ มาบ่อยนะครับ ตัวเมียเนี่ย แต่น่าจะยากนะ ลอยไปแล้วนะ ลอยไป <laughs> เห็นแวบๆ โอเค ลิงองุ่นไปครับ ทำงานหน่อยครับ โอ้โห มาอีกแล้ว มาบ่อยเกิน มาอีกแล้วนะครับ มา 2-3 รอบติดกันเลยครับ แอปเปิลแอปเปิลขอแอปเปิลหน่อย ลิงก์แอปเปิลหน่อย ตอนนี้ไม่สนแล้วว่าจะได้ไม่ได้ขอลิงก์กันก่อนครับ นี่ ทำ combo ครับ เฮ้ย แล้ว มาครับ จังหวะนี้มา3ตัวครับ นี่ครับ ยังไม่หยุด combo โอ้โห3ตัวแล้ว ยังไง ยังไง คูณ5โอ้ย คูณ5ครับ หมุนฟรีครับ ตรงนี้คูณ5ครับ มาแล้วครับ วายที่เรารอคอยครับ กดเริ่มไปเลยนะฮะ3ตัวช่วยกันทำงานครับ จะเป็นฟรี1รอบครับ และหมุนไปครับ นี่อ้อยก่อนจะไปนี่มาได้มันกันครับ 50 บาท เก็บไว้ครับ ไปคูณทีเดียว โอ้โห หอมมา โยนมา ขออีก มีทั้ง3ตัวแล้ว นี่แถวนี้ครับ 140 คูณ8ไปแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้ได้ไง มีทั้ง3ตัวช่วยทำคอมโบ นี่ คูณ9ไป250แล้วครับ มาอีกครับ ยังไม่จบครับ นี่ยกแผงครับ โอ้โห วาดแผนที่ใหม่ครับ ทั้งกระดานครับ เมื่อกี้นี้ โอ้โห รวมมาแล้วครับ ยังไม่หมดเลยนะ ได้มาทั้งหมดตรงนี้ 500 ครับ 28 บาทครับ ยังไม่จบนะ เหลืออีก2รอบครับ โอเค รันต่อไป เป็นคูณ11แล้ว 12 โอ้โห ยังไม่จุด ถ้ามีต่อที่ไปคูณ13 นั่นไง คูณ13รอบสุดท้ายครับ โอ้ไม่ได้ถึงว่าจะคูณ14 เงินรางวัลรวมครับทั้งหมดครับ เมื่อกี้นี้ครับจะบอกที่นี่นะ 1,200 ครับ ทุน 20 บาทนะครับ บอกก่อนตรงนี้นะครับ